คนเราสมัยนี้ใช้เงิน แต่รู้หรือไม่ว่า วิวัฒนาการเงินตราไทยนั้น มีมาตั้งแต่สมัยใดนะครับและมีความเป็นมาอย่างไร มีใครรู้บ้างนะครับในยุคนี้สมัยนี้นะครับอ่าหลายๆท่านก็อ่าคนสมัยใหม่นะครับก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะรู้ในเหรียญกษาปณ์ธนบัตรรุ่นใหม่ๆนะครับรัชกาลที่ผ่านมา อ่าแต่ก็ไม่รู้ว่าความเป็นมาต่างๆนั้นเป็นยังไงนะครับอ่าวันนี้กาก้าพารวยก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อ ให้หลายๆท่านนะครับอ่าอยากรู้นะครับหรือว่าต้องการศึกษา อ่าวิวัฒนาการ ความเป็นมาของเงินตราไทยนะครับอ่าว่ามีความเป็นมาอย่างไรวันนี้เดี๋ยวจะนำเอาข้อมูลมาเล่าให้ทุกๆท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับสำหรับ เงินตรา นะครับสำหรับวิวัฒนาการนะครับความเป็นมาตั้งแต่ เรายังใช้เบี้ยหอยดูว่าความเป็นมาจะเป็นอย่างไรนะครับก็ฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานั้นติดตามกันนะครับเราไปที่ข้อมูลวิวัฒนาการเหรียญ นะครับหรือธนบัตรไทยได้เลยนะครับ เมื่อกล่าวถึงเงินนะครับเงินทุกคนก็คงจะ คิดถึง เหรียญกระสาบ ธนบัตรต่างๆชนิดราคาสิบบาทยี่สิบบาทห้าสิบบาทหนึ่งร้อย ห้าร้อย หนึ่งพันนะครับอ่าแต่ เงินตรารุ่นเก่าๆนั้นนะครับก็ เราก็ไม่ได้มีความรู้ต่างๆเกี่ยวกับพวกเงินตรารุ่นเก่านะครับวันนี้ก็เลย มาเล่าสู่ทุกท่านได้รับฟังกันนะครับเล่าให้ทุกท่านได้รับฟังกันนะครับสำหรับวิวัฒนาการเงินตราไทยนะครับ เมื่อก่อนนะครับสมัยก่อนนั้นก่อนที่จะมีการนำธนบัตร นะครับเข้ามาใช้ร่วมกับเงินตราชนิดอื่นๆในระบบการเงินของประเทศ ชนชาติไทย ได้ใช้เบี้ยหอย ประกับนะครับเบี้ยหอยประกับดินเผาที่มีตราประทับเงินพดด้วงปี้กระเบื้องนะครับและเหรียญกระสาบ เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน นะครับอ่าเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน อ่าก็ จนกระทั่งในรัชกาล พระบาทสมเด็จ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีการเจริญสัมพันธไมตรี กับต่างชาติและเปิดเสรีทางการค้านะครับทำให้เศรษฐกิจ ขยายตัวเพิ่มขึ้นจึงไม่สามารถ ผลิตเงินพดด้วง ซึ่งเป็นเงินตราหลักในขณะนั้นได้ทันต่อการต่อความต้องการต่างๆนะครับต่อความต้องการตลาด ซึ่ง ยังมีผู้ทำเงินพดด้วง ปลอมนะครับออกมาใช้ปะปนในท้องตลาดจน เป็นที่เดือดร้อนนะครับโดยทั่วไปในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อย เก้าสิบหก พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงโปรดให้จัด ทำเงินกระดาษชนิดแรกขึ้นใช้ในระบบเงินตราของประเทศเรียกว่าหมายนะครับ หลายๆท่านก็ เมื่อเรา เอ่ยคำว่าหมายขึ้นมานะครับก็คงจะมีแต่รุ่นปู่ย่าตายายนะครับที่พอจะรู้ เกี่ยวกับคำว่าหมายนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นเงินอีกชนิดหนึ่งนั่นเองนะครับเป็นกระดาษสีขาวนะครับ หมายตัวนี้นะครับเป็นกระดาษสีขาวพิมพ์ด้วยตัวอักษรและลวดลายด้วยหมึกสีดำนะครับประทับตราพระราชสัญลักษณ์ ประจำพระราชวงศ์จักรีรูปพระแสงจักรและ พระราชลัญจักรนะครับประจำพระองค์ รูปมหาพิชัยมงกุฎด้วยสีแดงชาตินะครับ เพื่อป้องกันการปลอมแปลง หมายที่โปรดให้จัดทำมีอยู่สามประเภทได้แก่หมายราคาต่ำ หมายราคาตำลึง และหมายราคาสูง อย่างไรก็ตามนะครับด้วยเหตุ ที่หมายเป็นเงินตราชนิดใหม่ นะครับ ในขณะนั้นราษฎรก็ยังไม่เคยคุ้นเคยนะครับยังไม่คุ้นเคยที่ความเคยชินนะครับใช้อยู่กับเงินพดด้วง เงินโลหะต่างๆนะครับเงินโบราณนั่นเองจึงไม่มีใคร ยังไม่มีการใช้นะครับอย่างโดยแพร่หลายนะครับตามพระราชประสงค์นั่นเองนะครับก็คือราษฎรนั้นไม่มีความรู้นะครับไม่มีความรู้ในการใช้หมายนะครับก็เลยไม่มีการใช้อย่างแพร่หลายนั่นเองนะครับต่อมานะครับอัฐกระดาษนะครับก็มาเป็นอัฐกระดาษอีก นะครับ ระหว่างปีพุทธศักราช สองพันห้า อ่า สองพันสี่ร้อยสิบห้า ถึง สองพันสี่ร้อยสิบหก นะครับในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เกิดปัญหาเหรียญกษาปณ์ชนิดราคาต่ำนะครับซึ่งเป็นเงินปลีกที่ทำจากดีบุกและทองแดงขาดแคลนประกอบกับ มีการนำปี้ซึ่งเป็นเครื่องหมายที่ใช้เงินแทนเงินในบ่อนการพนันนั่นเองนะครับ แทนเงินตราในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงโปรดให้จัดทำเงินกระดาษชนิดราคาต่ำเรียกว่าอัฐกระดาษ ให้ราษฎรได้ใช้จ่ายแทนเงินที่ขาดแคลนแต่อัฐกระดาษก็ไม่เป็นที่นิยมเช่นเดียวกันกับหมายนะครับต่อมานะครับ ก็ จัด สร้าง บัตรธนาคารขึ้นนะครับจัดสร้างบัตรธนาคารขึ้นเงินกระดาษชนิดต่อมานะครับก็คือบัตรธนาคารนั่นเองซึ่งบัตรธนาคารนะครับ ซึ่งธนาคารพาณิชย์ต่างประเทศ สาม ธนาคารที่เข้ามาเป็นเปิดสาขาในประเทศไทยได้แก่ธนาคารฮ่องกง ธนาคารและเซี่ยงไฮ้ธนาคารฮ่องกงและเซี่ยงไฮ้ธนาคารชาร์เตอร์แห่งอินเดียออสเตรเลียและจีน และธนาคารแห่งอินโดนีอินโดจีน ได้ขออนุญาตนำบัตรธนาคารออกใช้เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง นะครับ สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง สองพันสี่ ร้อยสี่สิบเอ็ด และ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ตามลำดับ เนื่องจากในช่วงเวลานั้นรัฐบาลประสบปัญหาไม่สามารถผลิตเหรียญกษาปณ์ ได้ทันต่อการขยายของระบบเศรษฐกิจ บัตรธนาคารมีลักษณะเป็นตั๋วสัญญาใช้เงินชนิดหนึ่งนะครับที่ใช้อำนวยความสะดวกในการชำระหนี้ระหว่างธนาคารกับลูกค้าดังนั้นการหมุนเวียนของบัตรธนาคารจึงจำกัดอยู่ในวงแคบนะครับเฉพาะบุคคลที่มีความจำเป็นติดต่อธุรกิจกับธนาคารดังกล่าวนะครับเท่านั้น อย่างไรก็ดีนะครับ บัตรธนาคารมีส่วนช่วยให้ประชาชนรู้จักคุ้นเคยกับเงินที่เป็นกระดาษมากขึ้นและเนื่องจากมีระยะเวลา การนำออกมาใช้กว่า สิบสาม ปี พศสอง จาก พศสองพันสี่ร้อยสามสิบสอง ถึง พศสองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ทำให้เรียกบัตรธนาคาร ทับศัพท์ว่าแบงก์โนตหรือแบงก์ ในขณะนั้นสร้างความเคยชินให้กับคนไทยเรียก ธนบัตร ของรัฐบาลที่ออกใช้ในภายหลังว่าแบงก์จนติดปากนะครับถึงทุกวัน อ่าก็จะมี บัตรธนาคารชนิดราคา สี่ร้อย บาท บัตรธนาคารชนิดราคา แปดสิบห้า บาทนะครับอ่าต่อมาก็ ห้า บาทนั่นเองนะครับส่วน สี่ร้อย นั้นใช้กับ ส่วน สี่ร้อย นะครับของธนาคารฮ่องกงและเซี่ยงไฮ้อ่าส่วน แปดสิบ บาทของธนาคารชาร์เตอร์แห่งเอเชียแห่งอินเดียและออสเตรเลียจีน บัตรธนาคารชนิด ห้า บาทนั้นของธนาคารแห่งอินโดจีนนะครับและต่อมานะครับในขณะเดียวกันรัฐบาลในสมัยนั้นได้พิจารณานะครับว่า บัตรธนาคารที่สาขาธนาคารพาณิชย์ต่างประเทศออกใช้อยู่ในขณะนั้นมีลักษณะคล้ายกับ เงินตราที่รัฐบาลควรจัดทำเสียเองนะครับจัดทำเสียเองเลยนะครับในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม จึงได้เตรียมการออกตั๋วเงินของกระทรวงพระคลังมหาสมบัติเรียกว่าเงินกระดาษหลวง โดยสั่งจากห้างกิเชเก้แอนเดวารีแอนนะครับ จากประเทศเยอรมนี จำนวน แปด ชนิดราคา เงินกระดาษหลวงได้ส่งมาถึงกรุงเทพเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า แต่เนื่องจากความไม่พร้อมของ ทางการในการบริหารนะครับจึงมิได้นำ กระดาษหลวงออกใช้ นั่นเองนะครับกระดาษหลวงชนิด แปดสิบ บาทชนิด หนึ่งร้อย ชนิด สี่ร้อย นะครับต่อมานะครับจนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า จึงเข้าสู่วาระสำคัญนะครับในการ ออกธนบัตรดังกล่าวพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้มีพระบรมราชโองการ ให้ตรา พระราชบัญญัติ ธนบัตรสยามรัตนโกสินทร์ศกหนึ่งสองหนึ่ง ขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า อีก ทั้งโปรดให้จัดตั้ง กรม ธนบัตรในสังกัดพระคลังมหาสมบัติที่ทำหน้าที่ออกธนบัตร และรับจ่ายเงินให้ธนบัตร และเปิดให้ประชาชนนำเงินตราโลหะแลกเปลี่ยนเป็นธนบัตรตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า จึงนับว่าธนบัตรได้เข้ามามีบทบาทนะครับในระบบการเงินของไทยอย่างจริงจังตั้งแต่นั้นมานะครับธนบัตรที่ออกใช้ตามพระราชบัญญัติ ธนบัตรสยามรัตนโกสินทร์ศก หนึ่งสองหนึ่ง นั้นมีลักษณะเป็นตั๋วสัญญาใช้เงินนะครับรัฐบาลที่สัญญาจะจ่ายเงินตราให้แก่ผู้นำ ธนบัตรมายื่น โดยทันทีนะครับต่อมาในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวมีการประกาศใช้พระราชบัญญัติเงินตราพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ซึ่งกำหนด ให้เงินตราของประเทศประกอบด้วยธนบัตรและเหรียญกษาปณ์ตลอด ให้ธนบัตรและเหรียญกษาปณ์เป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย นะครับจึงเป็นการเปลี่ยน ลักษณะของธนบัตรจากตั๋วสัญญา ใช้เงินมาเป็นเงินตราอย่างสมบูรณ์ตั้งแต่ สมัยนั้น เป็นต้นมานั่นเองนะครับนี่ก็คือข้อมูลต่างๆนะครับสำหรับ วิวัฒนาการเงินตราไทยนะครับ ก็คงจะหลายๆท่านนะครับสมัยก่อนนะครับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายก็คงจะ ยังพอทันนะครับในยุคนั้นสมัยนั้นนะครับก็ยังเคยเห็นนะครับยังเคยเห็นเกี่ยวกับพวก ธนบัตรหรือว่า กระดาษหลวงนะครับเงินกระดาษหลวงบัตรธนาคารต่างๆนะครับหรือว่า อัฐกระดาษนะครับไม้ต่างๆนะครับก็คงจะ ทัน อ่านี่ก็คือความรู้เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับ เอามา ฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาในคลิปนี้นะครับส่วนคลิปหน้าเดี๋ยวเราไป เข้าเหรียญ ในวาระต่างๆของเราปกตินะครับในเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ